สวัสดีครับจากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้ จะพามาดูนะครับโรตารี่นะครับโรตารี่เม็ดหกสิบสองตาช้างนะครับตัวนี้เป็นโรตารี่เม็ดหกสิบสองตาช้างนะครับมีย้อยปั่นให้ครบนะครับ ครับสภาพประมาณนี้ครับฟันก็โอเคครับใช้งานได้อีกยาวๆครับสภาพประมาณนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้เลยฝนตกนะครับ <laughs> นี่ฝนตกครับ มีน้ำนิดนึงโอเคครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นโรตารี่เม็ดหกสองครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมย้อยปั่นนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ การสภาพประมาณนี้ โอเคครับมาดูตัวหนึ่งตัวนี้ครับตัวนี้ก็เป็นโรตารี่เม็ดหกสองตาช้างเช่นกันครับ ตัวนี้เป็นเม็ดหกสองตาช้างตัวนี้อ่าเปิดราคาที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเช่นกันครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเช่นกันครับสภาพประมาณนี้เลยครับ ใช้งานปกตินะครับใช้งานปกติเลยทั้งสองตัว ครับ ก็ราคาต่อรองได้นะครับมีย้อยปั่นให้นะครับมีย้อยปั่นให้เป็นย้อยปั่นปั่นใหม่เลยเป็นย้อยปั่นใหม่ครับก็สำหรับคนที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ อ่า เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปดครับ หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้าอีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่งครับ ก็ฝากกดติดตามทางร้านได้แล้วกันนะครับร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานียินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ